โอ้ย ครับผมสวัสดีครับคุณแม่นะครับวันนี้ขวัญโก้เอาช้างกลับบ้านนะครับฝนจะตกนะครับคุณแม่จ๋านะครับกลัวฝนตกนะครับมี ฟ้าแลบ มืดครึ้มมาเลยครับผม นะครับขวัญโก้ก็เลยพา คุณยายนะครับกับน้องรุ่งเรืองโอ้ย พาน้องรุ่งเรืองกับคุณยายกลับนะครับ นี่ครับเดินอย่างเร็วเลยครับผม ขายของยังไม่ได้สักตะกร้าเลยคุณแม่ นะครับควานโก้ต้อง รีบพาน้องกลับนะครับเพราะว่า ฟ้ามืดอย่างแรงนะครับผมเราอยู่กลางทุ่งนะครับอันตรายนะครับ อยู่กลางทุ่งอันตรายนะครับ ก็เลยพาน้องกลับ นะครับ เดี๋ยวนี้ควานโก้ก็ขี่คนเดียวครับ เอามาสองเชือกเลยนะครับมืดๆนะครับ โอ้ย วิ เอา นี่ เอานี่เอา นี่ครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้โหทรมาน ทรมานมากเลย ครับ โอ้ยรุ่งเรืองก็ดึงยายจัง ถึงแล้ว โอ้ยโอ้ยเบาๆลูกเบาๆ คุณยายเจ็บขา ครับถึงแล้วนะครับ โอ้คุณยาย เอาเลยเอาลม เอานี่เอา ถึงแล้วนะครับเอานี่ เอานี่เอา ภายนอก
นี่นะคะ พาน้องรุ่งเรืองกับคุณยายเข้าบ้านแล้วนะคะ
โอ้
คุณแม่จ๋า
ย
ถอยหน่อยถอยถอยลูกถอย ทุลักทุเลกันจังเลยนะคะคุณแม่จ๋าเมตตาด้วยนะคะ น้องรุ่งเรืองกับคุณยายก็ยังไม่มีบ้านอยู่นะคะ ตรงที่เราอยู่ก็เป็นที่พื้นที่เช่าเขานะคะเขาก็เริ่มจะ ไล่ที่แล้วนะคะคุณแม่จ๋า เมตตาด้วยจ้า ป้อนผลไม้น้องช้างเพื่อจะสมทบทุนสร้างบ้านนะคะคุณแม่จ๋า ว่าจะ นอนอยู่ทุ่งนาฝนก็ตกลมก็แรงก็เลย อยู่ไม่ได้เราก็ต้องมากลางดึกเลยนะคะคุณแม่ ถอยถอยรุ่งเรืองถอยลูกถอย ถึงจะดึกขนาดไหนเราก็ต้องเอาน้องเข้ามานะคะเพราะว่าลมแรงมากคนก็ไม่มีที่อยู่นะคะกลัวปลั๊กฟืนปลั๊กไฟอะไร หลายๆอย่างนะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่าเรายังไม่มี บ้านไม่มีอะไรที่จะไปพอจะไปอยู่ได้นะคะถ้าฝนไม่ตก ก็อยู่ได้จ้าแต่นี่ ฝน ฟ้าไม่เป็นใจนะคะ ว่าจะพาน้องกับคุณยายนอนที่นู่นฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจก็เลยต้องเข้าบ้านกลางดึกนะคะ เปิดร้านก็ยังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยนะคะคุณแม่จ๋า ดีนะคะฝนมันเพิ่งจะลงนะคะยังไม่ลงเม็ดก็เลย รีบพาคุณยายกับน้องกลับมาก่อน
นี่ครับพากลับมาทั้งคืนนะครับผมตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะครับพอดีฝนจะตกนะครับก็เลยต้องพาน้องกับคุณยาย กลับมาบ้านก่อนนะครับผมนะครับส่วนของก็อยู่ที่นู่นนะครับยังไม่ได้เก็บ นะครับ ตอนนี้ขี่มาวิ่งมาเลยนะครับผมคุณยายร้องไห้นี่ นะครับ ตกใจ นะครับ ครับผมขอบคุณแม่นะครับนะยังไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้โก้ด้วยนะครับผม